สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ แน่หลายๆคนนะคะ เคยถามแอดมินในคลิปเก่าของแอดมินค่ะ นั่นก็คือบัตรประชาแห่งรัฐนะคะ บัตรประชารัฐเนี่ยแหละค่ะ สามารถกู้ยืมกับทางออมสินได้ มันเคยปิดโครงการไปแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งหลายๆคนเข้ามาถามตลอดว่าเคยไปถามแล้ว แล้วก็ทางออมสินว่าไม่มีแล้ว แต่วันนี้ค่ะ มารีเมคใหม่ค่ะ นั่นก็คือบัตรประชารัฐแบบเดิมนะคะ ก็กู้ยืมกับทางออมสินได้รายละ 50,000 บาท ที่สำคัญนะคะ รายละเอียดเช่นเดิมเลย ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำประกัน และบอกได้เลยว่าดอกเบี้ยถูกมากๆค่ะ เริ่มให้กู้ยืมแล้วนะคะสำหรับใครที่มีบัตรประชารัฐนะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ แล้วก็ดูคลิปนี้เตรียมหลักฐานให้พร้อมแล้วก็ไปกู้กัน เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะว่าใช้อะไรกันบ้าง จากสถานการณ์นะคะ ความรุนแรงของไวรัสโควิดนะคะ ที่ได้แพร่ระบาดในประเทศไทยเราอยู่เนี่ยทำให้นะคะได้มีการ กระทบไปถึงภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ประชาชนทั่วไปนะคะ ผู้บริการหรือว่าร้านค้ารวมไปถึงนะคะ ผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะ ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากค่ะ ก็ได้มีมาตรการหลายๆมาตรการเข้ามาช่วยเหลือนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เคยมีโครงการนี้มาแล้วค่ะ แต่ก็ได้ปิดไปแล้วนะคะ เกือบ1ปีแล้ว แต่ตอนนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าธนาคารออมสินนะคะ ได้ขานรับนโยบายของรัฐบาล ก็เลยเปิดให้กับผู้ที่ถือบัตรประชารัฐเนี่ยนะคะ ได้เข้ามายื่นกู้รายละ 50,000 บาท ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำนะคะ ที่สำคัญค่ะผ่อนนาน 5 ปีเลยนะคะ ผ่อนกันยาวๆไปเลย และดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.75% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณสมบัติของผู้กู้ค่ะ เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ หรืออายุรวมระยะเวลากู้แล้วต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ มีการประกอบอาชีพ มีที่อยู่ที่แน่นอน สามารถติดต่อได้นะคะ วงเงินกู้ก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้ค่ะ รายละ 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 0.75% ต่อเดือนนะคะ และที่สำคัญให้กู้ยาว 5 ปีเลยค่ะ มาดูหลักประกันกันบ้างนะคะ ใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือที่เรียกว่าบสย.นะคะ เป็นหลักประกันเงินกู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายความเกี่ยวกับบรรษัทนะคะ ค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมในการใช้บริการสินเชื่อเลยสักบาทเดียวนะ เอกสารค่ะที่จะต้องใช้ประกอบในการกู้ในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และสำเนาทะเบียนบ้านนะคะเอกสารแสดงรายได้นะคะ หรืออะไรก็ตามที่แสดงเกี่ยวกับอาชีพ การประกอบอาชีพนะคะ หรือว่าบัญชีเงินฝากก็ได้ถ้ามีนะ ที่สำคัญคือรูปถ่ายค่ะ เช่นถ้าเกิดเราเปิดร้าน หรือว่าทำอาชีพที่ไม่ได้มีหนังสือรับรองเงินเดือน หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าเรามีรูปถ่ายแสดงชัดเจนนะคะ ว่าเราทำกิจการอันนี้จริงๆ หรือว่าเราทำงานที่นี่จริงๆ ก็มีมายืนยันค่ะ บอกเทคนิคไว้อีกนิดนึงค่ะถ้าเกิดใครนะคะได้ทำเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายหรือว่าหลักฐานแสดงเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของอาชีพหรือว่ากิจการที่เราทำอยู่ก็จะยิ่งดีมากๆนะคะถ้ามีนะเดี๋ยวเรามาขยายคำว่าบสย.กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะบสย.คืออะไรสร้างมาเพื่ออะไรนะคะเป็นบรรษัทหรือว่าบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบริษัทประกันสินเชื่อขนาดย่อมนั่นแหละค่ะเขาก็จะเป็นผู้ประกันให้กับเราว่า เขาเป็นคนค้ำประกันให้เรานะว่าคนนี้สามารถกู้เงินกับทางออมสินได้เขามีหลักเกณฑ์อะไรก็อย่างที่พิจารณาบอกนะคะหลักๆเลยก็คือมีถิ่นที่อยู่แน่นอนมีการประกอบอาชีพที่ชัดเจนนะคะและที่สำคัญเนาะก็มีการแสดงรายได้ที่ชัดเจนค่ะว่าได้จากไหนตรงไหนอันนี้เดี๋ยวทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะขอรายละเอียดเองนะคะที่ออมสินนั่นเลยล่ะค่ะไปที่ออมสินนั่นแหละแล้วก็ไปคุยกับเขาเรื่องนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีเอกสารหลักฐานให้กรอกนะแต่ว่าที่เราต้องเตรียมไปก็อย่างที่แอดมินเคยเกริ่นไว้เมื่อกี้นะหลักฐานเอกสารใดๆบ้างเพราะว่าจะต้องให้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบยส.นี่แหละเป็นผู้พิจารณาร่วมกับทางออมสินอีกทีค่ะ ย้ำอีกทีนะคะไปที่ออมสินเลยค่ะแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะเตรียมไปให้พร้อมนะสำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะที่สำคัญนะคะเอกสารแสดงรายได้เช่นสมุดบัญชีนะคะเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายหรือทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือเช่นเรามีการซื้อมาขายไปเช่นซื้อของมาเพื่อเอามาค้าขายมีใบเสร็จการซื้อการขายแบบนี้ก็ได้ถ้ามีนะวงเล็บถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างสุดท้ายนะคะนั่นก็คือรูปถ่ายค่ะเช่นประกอบกิจการร้านค้าหรืออะไรก็ตามหรือประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะมีรูปถ่ายไปประกอบสัก 3-4 รูปแบบนี้ด้วยนะคะไปที่ออมสินได้เลยนะจากนั้นเรามาทำอะไรต่อมาดูกันค่ะ แอบกระซิบว่าไม่ได้ยากนะคะมีบัตรประชารัฐนะคะก็ถือไปได้เลยไปที่ออมสินนะคะแล้วก็ไปพูดคุยว่าขอกู้สินเชื่อตัวนี้นะคะแล้วก็เตรียมหลักฐานที่แอดมินได้บอกไปให้พร้อมค่ะจากนั้นนะคะก็ยื่นให้กับทางออมสินเลยแอบกระซิบมาว่าถ้าเกิดเครดิตบูโรไม่ได้ติดหนักหนาสากันอะไรมากมายนะคะก็ รับรองว่าผ่านแน่นอนเตรียมตัวให้พร้อมอย่างเดียวเช่นรูปถ่ายที่แอดมินบอกนะสมุดเงินฝากถ้ามีบัญชีรายรับรายจ่ายถ้ามียิ่งดีนะคะที่สำคัญก็คือถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนอันนี้สำคัญที่สุดค่ะส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับทางออมสินและทางบยส.เป็นผู้พิจารณานะคะ ที่สำคัญ ผ่อนยาวๆได้3ปีถึง5ปีเลยบางคนก็อาจจะได้ไม่เต็ม 50,000 นะแต่ว่าเขาแม็กซ์สุดไว้ที่คนละ 50,000 บาทนะคะที่สำคัญไม่ต้องหาใครมาค้ำประกันให้ยุ่งยากเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงโควิดที่ทางรัฐบาลร่วมกับธนาคารออมสินนะคะก็เปิดให้กับประชาชน บางทีมาหลายคอมเมนต์มากเลยค่ะว่าแอดมินคือมันไม่จริงอย่างนั้นอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นเขาปิดโครงการนี้ไป1ปีเต็มๆแล้วนะเพิ่งจะมา เริ่มใหม่อีกครั้งก็เนี่ยไม่กี่วันนี้เลยให้รีบไปสอบถามเลยที่สำคัญถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรไปที่ 1115 นะคะ ก็ เป็นของธนาคารออมสินเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ข้างใต้แล้วกันนะคะ โทรไปที่เบอร์ 1115 นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดก่อนได้นะ ส่วนใครจะผ่านหรือไม่ผ่านต้องโทษตัวเองก่อนเหมือนที่แอดมินบอกว่าเครดิตบูโรเราดีมากน้อยขนาดไหน เพราะมันสำคัญสุดๆนะ เกี่ยวกับประวัติทางการเงินของเรานะ จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ประวัติทางการเงิน นึกถึงใจเขาใจเรา ถ้าเกิดเป็นเราล่ะ คนที่ประวัติทางการเงินไม่ดีสุดๆเลย แล้วมาขอกู้เรา เราก็ตั้งอยู่บนความเสี่ยงถูกไหมถ้าเพราะฉะนั้นแล้วโทษตัวเราก่อนเนาะ แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ แอดมินเชื่อว่าทุกๆคนขอให้ทุกคนผ่านสินเชื่อได้สมหวังกันทุกคนนะคะ ส่วนสำหรับใครที่มี ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบให้ หรือจะเข้าไปที่แฟนเพจก็ได้ค่ะ ชื่อเดียวกับช่องเลย Channel by การนะคะ เดี๋ยว inbox เข้ามาเดี๋ยวแอดมินตอบให้นะ ยังไงฝากติดตามทั้งแฟนเพจช่อง Channel by การด้วย แล้วก็ช่องนี้ด้วย ที่สำคัญมีอีกหนึ่งช่องค่ะ นั่นก็คือโค้ดรีวิวนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมารีวิวอะไร ก็ขอให้ไปติดตามกันด้วยนะออนออนออน <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ฝากช่องชีวิตติดทนายอีกหนึ่งช่องด้วยเกี่ยวกับปัญหากฎหมายนะ เข้าไปสอบถามได้ค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น